Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัทธ์ พิศาลวานิช
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับคุณลิซ่าครับคุณวิรัตครับ
ครับวัน
ได้ยินเสียงไหมครับชัดเจนไหมครับ
ได้ยินชัดเจนค่ะ
ชัดเจนครับอาจารย์วันนี้อาจารย์อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่บ้านครับ
เดี๋ยวนี้เขามี background เป็นสีสีแบบนี้แล้ว
อ่าไม่คุ้นไม่คุ้นครับ
เออไม่คุ้นนะ ไม่เจอกันนานแหมอาจารย์คะใส่เสื้อมิวเชนนะคะ จริงๆก่อนหน้านี้ลิซ่าได้พูดถึง Oktoberfest แล้วก็การที่ราคาเบียร์เนี่ยค่ะมันเพิ่มสูงขึ้นแล้วรสชาติเบียร์ที่มันแปลกไปจากสภาพอากาศที่
ครับ
ครับ
เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็เข้ากับเสื้ออาจารย์เลยนะคะ
ครับผมอยากจะไป Oktoberfest เหมือนกันนะครับ ผมเนี่ยเวลาดื่มเบียร์เนี่ยผมจะดื่มเบียร์เยอรมันนะ
อืม
อ่าครับ
เบียร์ไทยจะไม่ดื่มเพราะเรา ชอบรสชาติของเบียร์เยอรมัน
อ่า
นะครับผม
ครับ
สวัสดีท่านผู้ฟังทั่วประเทศไทยทั่วโลกครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวใต้ พี่น้องชาวใต้อยากได้เบียร์สักมื้อไหมครับ
โอ้
<laughs> แต่เช้าเลยนะครับอาจารย์
ครับผมโอเคเริ่มเลยนะครับผม
ค่ะ
เรื่องของเรื่องก็คือว่า ในประเทศไทยเนี่ย เรื่องของการแจกเงินน่าจะได้รับการสนอกสนใจมีการพูดถึงอย่างกว้างขวาง นะแต่ว่าถ้าพูดถึงนโยบาย สองเรื่องสำคัญสำคัญในประเทศไทยแล้วเนี่ยนะนโยบายรัฐบาลเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของ พักหนี้เกษตรกร และก็แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่ว่าวันนี้เราพูดถึง
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาท
อืม
นะแต่ถ้าทั่วโลกเนี่ยก็เป็นเรื่องแน่นอนที่สุดคงเป็นเรื่องสงคราม อิสราเอลกับฮามาสแน่นอนเลยนะครับแต่วันนี้เราพูดถึงภายในประเทศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรื่องของเรื่องก็คือว่าแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะมีการ วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมีการให้ความคิดเห็นกันเยอะผมวันนี้เราผมคุยในเรื่องของสี่ทางเลือกแล้วกันนะอยากให้ประเทศไทยลองพิจารณาดูว่าจะผลจะเป็นอย่างไรบ้างมีผลบวกผลลบอย่างไรนะครับนะ ซึ่งเรื่องนี้มีการถกเถียงกันมากนะครับ จากทั้งนักวิชาการแล้วก็จาก รัฐบาลเองเนี่ยนะครับทางเรื่องที่หนึ่งนี่ผม คือเรื่องนี้เป็นนโยบายหลักของรัฐบาลเลยเพราะอยู่ใน คำแถลงนโยบายในหน้าแรกในพารากราฟแรกๆของของท่านนายกเศรษฐานะครับแล้วก็เป็นนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยด้วยซ้ำไปเพราะนั้นถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ทำเรื่องนี้ก็น่าจะเสียคนนะฮะ
ค่ะ
นะไปสัญญาแล้วไม่ทำนะฮะเพราะว่าไม่ตรงปกมารอบหนึ่งแล้วในเรื่องของในช่วงหาเสียงแล้วก็มาตั้งรัฐบาลไม่ตรงปกรอบนี้ถ้าไม่ตรงปกอีกก็ผมว่าเป็นเรื่องนะ เรื่องที่หนึ่งแนวทางที่หนึ่งก็คือว่า ใส่เงินเข้าไปได้ยินไหมครับ
ได้ยินชัดเจนครับผม
เหมือนเสียงจะเงียบๆไป
ค่ะได้ยินค่ะ
ครับ
ได้ยินนะครับใส่เงินเข้าไปไม่ เดินตามนโยบายของรัฐบาลเลยนะฮะเพื่อมีเป้าหมายชัดเจนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะใส่เงินเข้าไป ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท นะห้าแสนหกหมื่น
อืม
ล้านบาทใส่เข้าไปเลย นะใส่เข้าไปเลยนี่ก็มีการถกเถียงว่าเออประเทศไทยเนี่ยเศรษฐกิจมันไม่ได้เดี้ยงขนาดนั้นไม่ไม่ได้ต้องหยอดข้าวต้มขนาดนั้นนะไม่ได้นอนเตียงขนาดนั้นนะมีการแย้งมาว่าเออประเทศไทยกำลังเศรษฐกิจกำลังฟื้น ผมแชร์ตัวเลขอย่างนี้ครับว่าในช่วงสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะผ่านนายกรัฐมนตรีมาหลายคนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านชวนท่านอภิสิทธิ์ท่านทักษิณท่านยิ่งลักษณ์อะไรพวกนี้นะสามสิบปีนะครับ
อือฮึ
ครับ
เศรษฐกิจไทยเฉลี่ยเฉลี่ยนะ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแล้วยังไงต่อ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะเทียบกับค่าเฉลี่ยของอาเซียนเนี่ยอาเซียนเฉลี่ยในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
เวียดนามเนี่ยโตเกิน สี่เปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ไทยเนี่ยโตต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของอาเซียนก็แสดงว่าไทยยังไม่ได้ ใช้ศักยภาพที่มีอยู่อย่างเต็มที่ เพราะนั้นที่ท่านนายกเศรษฐาพูด ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าน่าจะเป็น potential จี ดี พี ก็คือ จี ดี พี ที่ประเทศไทยน่าจะไปถึงได้นะฮะช่วงที่ผ่าน สองไตรมาสที่ผ่านมาในของปีนี้เนี่ยสภาพัฒน์ก็รายงานตัวเลข ลดลงมาอย่างต่อเนื่องในสองไตรมาส สองจุดหก เหลือ หนึ่งจุดแปด สองจุดหก เหลือ หนึ่งจุดแปด ลดลง แต่ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นซึ่งซึ่งตัวเลขที่ลดลงเนี่ย การ ส่งออกลดลงการลงทุนของเอกชนลดลงนะมีที่เพิ่มขึ้นอยู่อันเดียวก็คือค่าใช้จ่ายของประชาชน
อืม
ค่ะ
นะ
อืม
ค่าใช้จ่ายของประชาชนนะผมก็มานั่งตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะภายใต้เศรษฐกิจที่มันชะลอจากไตรมาสหนึ่งมาไตรมาสสองเนี่ยทำไมคนมันกินทำไมคนไทยกินเพิ่มขึ้นเหรออัตราขยายตัวเพิ่มขึ้นเหรอเราถามแล้วดูฟังถามตัวเองนะครับว่าท่านมีคือการบริโภคเนี่ย <coughs> มันขึ้นอยู่กับสองเรื่อง หนึ่งคนจะกินจะใช้เพิ่มขึ้นหรือเนี่ยขึ้นอยู่กับรายได้ท่านต้องถามตัวเองว่ารายได้จะเพิ่มไหมรายได้ผมไม่เพิ่มขึ้นนะรายได้ผมเท่าเดิม <laughs> พ่อค้าแม่ค้านะ ขาย ไม่ดีนะไม่ค่อยมีคนซื้อไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือในต่างจังหวัดนะเพราะฉะนั้นคนที่กินเพิ่มขึ้นเนี่ยจากสาเหตุอะไรราคาล่ะราคาราคาก็แพงขึ้นอ๋อทำไมคนกินเพิ่มขึ้นอ่ะ
อือฮึ
ผมคิดว่าเป็นการอั้นจากโควิด
อ
นะเอา
อ๋
ื
saving มาจ่าย
ม
อ
ค่ะ
อ่าเอา saving มาจ่ายเพราะนั้นถ้าใส่เงินเข้าไปเพื่อกระตุ้นเราเห็นมัน มันซึมนะนะมันซึมมานะครับเอ่อเพราะตัวเลขอื่นๆมันลงหมดเลยแต่การพูดตัวเดียวที่เพิ่มขึ้นอ่ามันก็อาจจะขัดแย้งกับความรู้สึกอ่าที่เป็นหน่อยนะเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่รัฐบาลแนวทางที่หนึ่งก็คือรัฐบาลใส่ไปเลยห้าแสนหกหมื่นล้านนะครับ
อืม
แน่นอนที่สุดครับใส่เงินเข้าไปในในมือประชาชนนะฮะซึ่งไม่ได้ให้เงินโดยตรงเนี่ยนะครับ มันมีสองตัวเลขก็คือว่าจะทำให้มูลค่า จี ดี พี ของประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท
อืม
หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทก็ถ้าคิดเร็วๆก็เพิ่มเกือบเกือบสองเท่าประมาณสัก หนึ่งจุดเก้า เท่า
ค่ะ
ครับ
หนึ่งจุดเก้า เท่า แต่การใส่เงินแบบนี้ราคาสินค้าคุณวิรัตคุณลิซ่าครับท่านผู้ฟังครับทำให้เงินเฟ้อสูงขึ้นระดับราคาสินค้าสูงขึ้น
อือฮึ
อืม
อ่าเฉลี่ยปีนี้เนี่ยประมาณเราต้องจ่ายเฉลี่ยเฉลี่ยราคาสินค้าเนี่ยประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ที่ผมเอ่อเราคำนวณมาเนี่ยนะครับประมาณเพิ่มเงินเฟ้อจะเพิ่มไป สี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อค่ะ
อ่าก็สองเท่า
อืม
ครับ
อ่าก็สองเท่า สองเท่าในการคิดรายได้ของประเทศเนี่ยเราคิดสองแบบนะ อ่าก็คือว่าคิดณราคาที่เราบวกเงินเฟ้อไปด้วยเมื่อกี้นะครับ
อืม
หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท อ่าถ้าเราหักเงินเฟ้อ นะเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดสาม เท่า
ครับ
นะเพราะเงินเฟ้อมันเพิ่มไปทั้ง สี่เปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะรายได้เราเพิ่มขึ้นก็จริงนะฮะแต่ว่าราคาสินค้าก็เพิ่มขึ้นด้วยนะแต่อันนี้เนี่ยนะครับอันนี้อันนี้ผลบวกนะถ้าผลลบก็คือว่าประเทศไทยจะต้องรับได้ว่าหนี้สาธารณะของประเทศไทยจะเพิ่มจาก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
หนี้สาธารณะของประเทศไทยณเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี หนี้สาธารณะคือคืออะไรหนี้สาธารณะก็คือหนี้ของประเทศไทยหนี้ของประเทศไทยก็คือหนี้ของคนไทยหนี้ของคนไทยก็คือหนี้ของครัวเรือนไทย
อือฮึ
อือฮึ
นะจาก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยก็จะเป็นหนี้เพิ่มขึ้น หกสิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ ต่อรายได้ของประเทศ
อืม
นะต่อรายได้ของประเทศนะครับก็ถ้าเราดูครัวเรือนไทยขณะนี้ครัวเรือนไทยมี
อืม ค่ะ
ยี่สิบสาม ล้านครัวเรือน
ครับ
อ่ามันก็จะทำให้หนี้ครัวเรือนไทยจากเดิมที่เป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี เนี่ยนะจะเป็นเอ่อเป็นหนี้เกือบเกือบ ห้าแสน บาทต่อครัวเรือน
อืม
ประมาณสัก สี่แสนเก้า นะเพราะนั้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น
ครับ
ประเทศไทยเป็นหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นนะหนี้สาธารณะก็คือหนี้ประเทศไทยหนี้ประเทศไทยก็คือหนี้คนไทย
อือฮึ
นะครัวเรือนไทยก็จะมีหนี้เพิ่มสูงขึ้นอันนี้แนวทางที่หนึ่งที่ ที่เรามีทั้งเห็นภาพทั้งบวกทั้งลบซึ่งแนวทางที่หนึ่งเนี่ยรัฐบาลก็เดินหน้าตามเป้าหมายนะอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจนะอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับอันนี้เป็นแนวทางที่หนึ่ง
ค่ะ
แนวทางที่สองก็คือว่าคุณลิซ่าคุณวิรัตครับแนวทางที่สองก็คือว่า ก็มีการถกเถียงว่าทำไมไม่คือคือโครงการของเขาเนี่ยห้าแสนหกหมื่นล้านเนี่ยเขาให้ทุกคนที่มีอายุสิบหกปีขึ้นไป
อือฮึ
อื อืม
อ่า สิบหกปีขึ้นไปเนี่ยบางคนมีฐานะเขาก็ให้เขาไปเขาอาจจะไม่มาใช้
ค่ะ
มันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะนั้นเงินก็จะอยู่เฉยๆในบัญชีเขานะเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราปรับเปลี่ยน เราปรับเปลี่ยนนะฮะให้กับคนที่เขาอยากใช้จริงๆเขาต้องการจริงๆ อันนี้ต้องบอกว่าผมก็ไปถามพ่อค้าแม่ค้านะหรือถามประชาชนนะ ว่าจริงๆก็อยากได้ไหม บางส่วนก็บอกอยากได้บางส่วนก็บอกไม่อยากได้
อืม
ถ้าถามพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าบางคนก็อยากได้บางส่วนก็ไม่อยากได้ แม่ค้าที่ไม่อยากได้ก็เพราะว่านะกลุ่มที่ไม่อยากได้เหตุผลก็คือว่า รัฐบาลเนี่ยจะสามารถ ตรวจเก็บภาษีของเขาได้
อ่า
อ๋อ
เขาก็เลยไม่อยากได้
อ่าฮะ
เพราะมันทุกอย่างมันมันเข้าเป็นระบบ
อืม
นะ แม่ค้าที่เป็นรายเล็กๆก็บอกว่าแม่ค้าในตลาดก็บอกเขาไม่อยากได้เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายก็รัฐบาลก็เก็บภาษีก็อยู่ดีนะครับเพราะนั้นแนวทางที่สองก็คือว่า
ค่ะ
เราก็จะให้สำหรับคนที่จำเป็นจริง
อือฮึ
อืม
ๆเมื่อกี้เนี่ยครัวเรือนไทยยี่สิบสามล้านครัวเรือน
ครับ
เราเคยตั้งคำถามไหมครับว่าครัวเรือนไทยที่เป็นหนี้เป็นจนที่สุดเป็นจนเนี่ยนะครับมีสักกี่ล้านครัวเรือนในยี่สิบสามล้านครัวเรือน
อืม
นะ นะครัวเรือนไทยที่จนเนี่ยนะครับมีอยู่ไม่เกินสองล้านครัวเรือน
อืม
อันนี้ตามสถิติตามตัวเลขของหน่วยงานราชการเลยนะ
อือฮึ
นะครับอ่าไม่เกินสองล้านครัวเรือน เพราะฉะนั้นถ้าเราจ่ายสำหรับครัวเรือนที่จนจริงๆก็เราใช้เงินประมาณสัก หกหมื่นล้านจาก ห้าแสนหกหมื่นล้าน จ่าย หกหมื่นล้าน นะแต่การเพิ่มขึ้นของเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะไม่โตมากเหมือนกรณีแรกเหมือนกรณีทางเลือกที่หนึ่ง
อื ม
ค่ะ
ครับ
นะเศรษฐกิจก็จะไม่โตมาก อ่า จี ดี พี อ่าเงินเฟ้อก็จะไม่เพิ่มขึ้นมาก
อือฮึ
นะครับ หนี้สาธารณะของประเทศก็เพิ่มเป็น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี เพราะนั้นผลกระทบก็จะลดหลั่นลงมานะครับเอาโอเค
อืม
เจ็ดโมงสิบห้านาที
ค่ะ เป๊ะๆแล้วก็จบแนวทางที่สองพอดีเรามาคุยกันต่อถึงแนวทางที่สามในช่วงต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ เรา ครับ
ได้ครับผมได้ครับผม
ค่ะ
เจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับอยู่กับพวกเราสามคนนะครับผมคุณลิคุณวิ
ครับ
<laughs> แล้วก็ท่านอาจารย์อัทธ์พิศาลวานิชนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็จบไปแล้วสำหรับสองแนวทางนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผลบวกผลลบ เกี่ยวกับเรื่องของการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับอาจารย์เชิญต่อเลยครับผม
ครับคุณวิรัตครับคุณลิซ่าครับเมื่อกี้แนวทางแรกเนี่ยผมลืมพูดไปว่าแต่ว่า อ่าก็มีความกังวลว่าหนี้สาธารณะเราเปิดไป หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะ
ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นประเด็นที่จะถกเถียงกันอีกเยอะแยะมากมายแน่ๆว่าเฮ้ยคุณไปกู้มาเนี่ยมันทำให้หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
แนวทางที่หนึ่งเนี่ยถ้ารัฐบาลเดินหน้าเนี่ยนะครับสิ่งที่รัฐบาลจะต้องให้พันธสัญญากับประชาชนและประเทศไทยก็คือว่า ท่านเนี่ยจะต้องทำให้อัตราขยายตัวเศรษฐกิจเนี่ยโต สี่เปอร์เซ็นต์
อืม
โต สี่เปอร์เซ็นต์ อ่าปีนี้ก็ประมาณปีนี้นะนะครับอ่าเดิมเป็นสามตอนนี้ปรับมาเหลือสัก สองจุดแปด นะต่ำกว่าสาม ถ้าปีหน้าคือรัฐบาลเดินหน้าเต็มสูบในแนวทางที่หนึ่งเนี่ยรัฐบาลจะต้อง บอกประเทศไทยว่าบอกประชาชนไทยว่าเดี๋ยวจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยโต สี่เปอร์เซ็นต์
อือฮึ
อืม
สิ่งที่เราใส่เงินเข้าไปในประประชาชนเนี่ยใส่มือประชาชนโดยตรงเนี่ยมันก็อาจจะดูแปลกๆว่าเหมือนที่เราแบบมีลูกแล้วเราบอกว่าเราเอาลูกเอา วันนี้ป้ามีตังเอาตังไปกินเลย
อือฮึ
นะไม่ต้องทำงานนะมันก็จะดูแปลกๆนะซึ่งสัดส่วนของการบริโภค
ค่ะ
ของประเทศไทยเนี่ยต่อ จี ดี พี เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะที่ใส่เงินเข้าไปเนี่ยนะเพราะนั้นรัฐบาลจะต้องมีแนวทางอื่นเรื่องการกระตุ้นการส่งออก
อือฮึ
ด้วยเราส่งออกเนี่ยมัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของต่อ จี ดี พี นะเรื่องการลงทุนการลงทุนเนี่ยนะประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี เพราะนั้นถ้ารัฐบาลเดินหน้าแนวแนวทางที่หนึ่งนะครับซึ่งมันเป็นภาระหนี้ของประเทศไทย หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย รัฐบาลจะต้องทำให้ปั๊มเศรษฐกิจให้ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ โดยทำแนวทางอื่นๆไปพร้อมๆกัน
อือฮึ
นะใส่เงินไปอย่างเดียวเพื่อกระตุ้นการบริโภคไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง
ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าทำ สี่เปอร์เซ็นต์ ได้ในตัวแปรเศรษฐกิจอื่นๆหนี้สาธารณะถ้ารัฐบาลอยู่สี่ปีนะ นะถ้ารัฐบาลอยู่สี่ปีนะ ทำให้หนี้สาธารณะกลับมาเท่าเดิม ก็คือเราสตาร์ทวันนี้เราสตาร์ทที่ กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะถ้ากู้ไปไปใส่เงินให้ประชาชนหนี้เป็นหกสิบเจ็ด แต่ถ้าทำให้ จี ดี พี โตขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หนี้สาธารณะจะกลับมาอยู่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แนวทางที่สามนะครับเวลาที่เหลือก็คือว่าอืม มีสองด้านเหรียญมีสองด้านเสมอนะนี่รัฐบาลเลือกที่จะใส่มือประชาชน รัฐบาลหรือต่อไปในอนาคตเนี่ยนะรัฐบาลอาจจะต้องมาดูว่าอีกด้านหนึ่งทั้งปัจจุบันและอนาคตอีกด้านหนึ่งว่าก็คือใส่เงินเข้าไปในภาคการผลิต ใส่ไปที่เรื่องของการปรับโครงสร้างการผลิต นะกดทันนะครับก็คือใส่ให้ประชาชนโดยตรง
อืม
ค่ะ
ที่รัฐบาลหาเสียงไว้กับอีกด้านหนึ่งถ้าเรามาใส่และเพิ่มใส่กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยแล้วก็ไปช่วยเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของประเทศด้วย
ครับ
จะดีไหม
อือฮึ
อ่า จะดีไหมจากเงินที่มีอยู่เนี่ยนะสมมติเราอยากจะกู้แล้วล่ะห้าแสนหกหมื่นล้านเราจะไปใส่ช่องไหนล่ะจะไปส่องไปใส่ช่องของผู้บริโภคหรือจะไปส่องไปใส่ของผู้ผลิต นะถ้าใส่ผู้ผลิต นะถ้าใส่ด้านผู้ผลิตอย่างไรเช่นเพิ่มศักยภาพในการ แข่งขันเพิ่มศักยภาพของแรงงานนะลดต้นทุนของภาคเกษตรลดต้นทุนของภาคอุตสาหกรรมไปใส่เรื่องของน้ำนะอันนี้จะทำให้ จี ดี พี โต สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่า มันไม่ได้อย่างใจเราไง
อืม
อ่ามันไม่ได้อย่างใจอยากที่รัฐบาลอยากต้องการให้มันกระตุ้นเศรษฐกิจเร็วๆไงมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเช่น
ครับ
ไปเพิ่ม ทักษะฝีมือของทรัพยากรมนุษย์ถ้าใส่ถ้าเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่นะ จะทำให้ศักยภาพแรงงานเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่าอันนี้อันนี้ตัวเลขของ World Bank เลย ถ้าไปพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยนะ จะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในแง่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะทำให้ศักยภาพของแรงงานไทยเนี่ยเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมต้องใส่ไปที่ศักยภาพแรงงานไทย ศักยภาพแรงงานไทยในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เมื่อเทียบกับเวียดนามเนี่ยต่ำกว่าเวียดนามอย่างต่อเนื่องแล้วก็เส้นมันก็ห่างๆออกไปเรื่อยๆเลยนะหมายความว่าแรงงานไทยหนึ่งคนเนี่ยนะครับทำรายได้กับประเทศน้อยกว่าแรงงานไทยเวียดนามหนึ่งคน
อืม
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปใส่เพิ่มศักยภาพของแรงงานไทยนี่นะครับมันก็จะได้ทั้งกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยจะได้ทั้งเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของประเทศด้วย ไปได้ในตัว
ค่ะ
หรือเราใส่เงินไปเพื่อลดต้นทุนในการผลิต
อือฮึ
ลดต้นทุนในการผลิต ที่รัฐบาลกำลังพูดถึงเรื่องของ ลดราคาน้ำมันลดพลังงานลดราคาค่าไฟเนี่ยนะฮะ มันไม่ได้ทำให้ทั้งระบบเศรษฐกิจต้นทุนการผลิตของภาคการผลิตลดลงนะ
อืม
ผักยังราคาแพงอยู่ หมูไก่ยังแพงอยู่เหมือนเดิม
อืม
อือฮึ
นะเพราะนั้นมันมีปัญหาเรื่องโครงสร้างของต้นทุนการผลิต
อืม
สามมีการแย้งว่าทำไมคุณไม่ใส่เงินเข้าไปเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี ล่ะประเทศไทยเนี่ยใส่เงินวิจัยเนี่ย หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี น้อยมาก นะ ประเทศที่ใส่ทำ อาร์ แอนด์ ดี มากที่สุดในโลกนี้ก็คืออิสราเอลที่เป็นข่าวอยู่เนี่ย
ค่ะ
อืม
เกือบเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะ
โอ้เยอะมากครับ
ไอรอนโดมของอิสราเอล Iron Dome ของอิสราเอลนั่นเป็นหนึ่งของเอ่องานวิจัยของเขาแม้สหรัฐจะเข้ามาช่วยทั้งเทคโนโลยีเรื่องเงินทุนก็ตามแต่ว่าก็ใส่เงินเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี เยอะมากประเทศไทยใส่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งซึ่งต่ำกว่ามาเลเซียต่ำกว่าสิงคโปร์นะครับอ่าเพราะนั้นแต่ว่า พวกนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใส่เพื่อกระตุ้นเรื่องของ แรงงานก็ตาม ลดต้นทุนก็ตาม เรื่อง อาร์ แอนด์ ดี ก็ตามเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ จี ดี พี มันโตเร็วอย่างที่เราอย่างที่รัฐบาลอยากจะเป็นเขาเลยใส่ไปที่เขาเลยใส่ไปที่นั่นแต่ว่า อาร์ แอนด์ ดี ที่เราใส่เข้าไปเนี่ย ผมคิดว่าเราตั้งโจทย์ว่าใส่ อาร์ แอนด์ ดี เข้าไปอย่างเดียวใส่เงินเข้าไปอย่างเดียวไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเดินหน้าและพัฒนาไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าโครงสร้างของการทำวิจัยของประเทศไทยเนี่ยนะครับ โครงสร้างการบริหารจัดการวิจัยประเทศไทยยังไม่ดีพอเหมือนประเทศอย่างเช่นเกาหลีใต้ นะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าโจทย์ของการใส่เงินอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ประเทศชาติพัฒนาไปอย่างที่เราคาดการณ์นะ
อืม ครับ
ผมว่าโครงสร้างก็คือว่า โจทย์ของการวิจัยคนที่มาพิจารณาเรื่องโจทย์วิจัยจะต้องมีองค์ความรู้และก็ใช่กับตอบโจทย์ของภาคเอกชนตอบโจทย์ของประเทศด้วยนะ นะครับแนวทางที่สี่ก็คือว่า ยกเลิกเลย
อืมค่ะ
ยกเลิกเลยซึ่งอันเนี้ยแนวทางที่สี่ไม่น่าจะเป็นไปได้
อือหือ
นะผมคิดว่ารัฐบาลเลือกแนวทางที่หนึ่งในการทำโครงการนี้นะซึ่งมันทำให้เกิด ถ้า <coughs> รัฐบาลเลือกแนวทางที่หนึ่งนะครับ แน่นอนที่สุดผมรายงานไปแล้วว่าหนึ่งต้องรับ ผลกระทบก็คือว่าเงินเฟ้อ หนี้ครัวเรือนหนี้สาธารณะสิ่งสำคัญที่อยากจะ แชร์ผ่านทางรายการก็คือการบริหารจัดการเงินหลังจากนี้ ต้องมีความโปร่งใส
อือฮึ
อ่าต้องมีความโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้นะครับซึ่งที่เขาแชร์แชร์แล้วก็มีการพูดถึงว่ามันเหมือนมีวาระอะไรอยู่นะครับทำไมไม่ใส่เงินก็ไปให้ประชาชนโดยตรงล่ะทำไมต้องเป็นเงินดิจิตอลอ่า
อือหือ
อือฮึ
อ่า
ครับ
ระบบที่มีอยู่เนี่ยนะครับอ่าจะต้องไปสร้างระบบใหม่ที่เป็นระบบบล็อกเชนซึ่งก็ใช้เงิน มากพอสมควร บริษัทที่เข้ามาทำเนี่ยเป็นบริษัทใครนะครับเงินดิจิตอลเนี่ยนะครับมันเป็นเงินเปลี่ยนไปเป็นใครเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องอันนี้เป็นคำถามที่ประเทศไทย วิพากษ์วิจารณ์กันคนไทยพูดถึงกันว่าเพราะนั้นผมสรุปคือเรื่องของความโปร่งใสในการบริหารเงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านถ้ารัฐบาลเลือกแนวทางที่หนึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องแสดงให้เห็นชัดเจนว่าบริสุทธิ์ใจว่าสามารถตรวจสอบได้เพราะว่า ห้าแสนหกหมื่น ล้านเนี่ยมันก็เป็นภาษีของประชาชนนั่นแหละที่รัฐบาลพวกเราเป็นภาระแล้วเราก็ต้องกลับไปจ่ายให้เขาอยู่ดีนะครับผม
ค่ะ
ครับ
อ๋อโอเคครับผมพอดีภาพมันยังเคลื่อนอยู่ก็เลยนึกว่าอาจารย์ <laughs> อาจารย์จะพูดต่อต้องขออภัยด้วย
ภาพในภาพในไลฟ์มันจะ
<laughs> นะ
delay สักเล็กน้อยค่ะ
ใช่ใช่ครับผม
ครับผมก็ก็มีสี่แนวทาง
ครับ
ค่ะ
สี่แนวทางครับผม
มีสี่แนวทางแนวทางสุดท้ายเนี่ยรัฐยกเลิกรัฐบาลคงไม่ยกเลิกแน่นอนเพราะว่า
อืม
ครับผม
เขาได้ไปให้พันธสัญญาในช่วงหาเสียงไปแล้ว
ครับก็ต้องเดินหน้าต่อ
แล้วก็ไปอยู่ในคำแถลงนโยบาย
อืมครับ
นะ รัฐบาลจะเลือก ด้าน supply ไหมด้านภาคการผลิตไหมผมว่าดูแล้วรัฐบาลก็ไม่เลือกในตัวผมเนี่ย มีนักข่าวถามว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะทำยังไง
ค่ะ
อืม
เงินห้าแสนหกหมื่นล้านเนี่ยนะครับผมจะทำแบบนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมจะใส่ไปที่ผู้บริโภค
อืม
เพื่อที่ผมได้หาเสียงเอาไว้
อืม ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมจะมาปรับเรื่องโครงเรื่องศักยภาพในการแข่งขันของประเทศ
ค่ะ
นะอย่างที่บอกไปนะครับผม
อ่า ครับ ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
ผมจะหาเงินมาเป็นสองส่วนแบ่งออกเป็นสองส่วนครับผม
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นจากการวิเคราะห์ของอาจารย์แล้วคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางที่หนึ่งถูกต้องไหมคะ
อ่า
แต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องมา
แนวทางที่หนึ่ง
ครับ
ค่ะสุดท้ายเราต้องมาติดตามดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เรื่องของเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทนี่ค่ะ
ครับ
ได้ครับผมครับผม
ครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะครับผมที่ช่วยมาให้แนวทางกับพวกเราในวันนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้รายการก็หมดเวลาลงแล้วนะครับผมเราทั้งสามคนต้องขออนุญาตลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วก็ขอให้เป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่มีความสุขสำหรับทุกๆท่านนะครับผม
ใช่ค่ะสำหรับ
ครับ
ครับผม
ค่ะ ลาในหัวอัดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะในหัวค่ะ
ครับผม
ครับขอบคุณคุณลิซ่าครับคุณวิรัตครับท่านผู้ฟังครับพี่น้องชาวใต้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ครับผม
ค่ะ